รีวิว GMC Sierra หนึ่งพันห้าร้อย กระบะระดับพรีเมียมที่ผสานความหรูหราและสมรรถนะอย่างลงตัว หากพูดถึงกระบะสไตล์อเมริกันที่ให้ทั้งพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูงชื่อของ GMC Sierra หนึ่งพันห้าร้อย มักถูกยกขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเสมอรถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะเพื่อการบรรทุกหรือใช้งานหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นยานยนต์ที่สะท้อนรสนิยม ความพิถีพิถันและประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ จนหลายคนถึงขั้นกล่าวว่า Sierra หนึ่งพันห้าร้อย คือ กระบะที่ให้ความรู้สึกเหมือน เอส ยู วี หรูในร่างรถงานบรรทุก เลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ GMC Sierra หนึ่งพันห้าร้อย โดดเด่นอย่างแรกคือดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งแต่สง่างาม กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงเอกลักษณ์ ไฟหน้าดีไซน์สันคมแบบเลดและสัดส่วนตัวถังที่ดูมั่นคงขับเน้นความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น แม้จะเป็นรถกระบะแต่เส้นสายที่เนียนตาและงานประกอบที่ดูประณีตทำให้มันสื่อถึงความหรูหราที่มากกว่ารถในระดับเดียวกัน บางรุ่นย่อยยังมาพร้อมกับล้อขนาดใหญ่และรายละเอียดโครเมียมที่ยอมให้ตัวรถดูเด่นแม้อยู่ในที่จอดรถที่เต็มไปด้วยรถกระบะคันอื่น ด้านสมรรถนะถือเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ Sierra หนึ่งพันห้าร้อย ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ตั้งแต่ วี แปด พลังมหาศาลไปจนถึง Duramax เทอร์โบดีเซลที่เน้นแรงบิดและความประหยัดทุกตัวเลือกต่างได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองดี นุ่มนวลและมั่นใจได้ในทุกสภาวะถนนไม่ว่าจะเป็นการลากพ่วงการขับบนทางดิน หรือการเดินทางไกลบนไฮเวย์ Sierra หนึ่งพันห้าร้อย ทำได้ดีเกินคาดโดยเฉพาะระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลจนหลายคนทึ่งว่ารถกระบะจะขับได้นิ่มขนาดนี้ ไฮไลท์ที่ทำให้หลายเสียงบอกว่านี่คือหนึ่งในกระบะที่นั่งสบายที่สุด คือห้องโดยสารสุดหรูที่ให้ความรู้สึกแบบรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมเบาะนั่งกว้างนุ่ม และออกแบบรองรับสรีระดีเยี่ยมวัสดุภายในเลือกใช้แบบคุณภาพสูง แผงแดชบอร์ดออกแบบทันสมัยพร้อมการจัดวางปุ่มต่างๆอย่างลงตัวในรุ่นสูงสุดมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบ ระบบเสียงระดับพรีเมียมและฟังก์ชันอำนวยความสะดวกที่จัดเต็มทุกด้าน อีกหนึ่งจุดขายเด่นคือ Multi-Pro Tailgate ที่ถือเป็นนวัตกรรมท้ายกระบะแบบอเนกประสงค์ ใช้งานได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบันไดขึ้นลงที่วางสัมภาระหรือเป็นโต๊ะทำงานชั่วคราวทำให้ Sierra หนึ่งพันห้าร้อย กลายเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่อย่างแท้จริง ผู้ใช้จำนวนมากชื่นชอบเพราะเพิ่มความสะดวกสบายอย่างเห็นได้ชัดเทียบกับกระบะแบบเดิมๆ ด้านเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Sierra หนึ่งพันห้าร้อย ให้มาอย่างครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า กล้องรอบคันแบบคมชัดพิเศษ รวมถึงฟีเจอร์ช่วยในการลากจูงที่ได้รับคำชมว่าทำให้การลากพ่วงหนักๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและทำให้การขับรถกระบะขนาดใหญ่นี้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นในทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้ GMC Sierra หนึ่งพันห้าร้อย ได้รับคะแนนนิยมสูงในหมู่ผู้ใช้คือ ความสมดุลระหว่างความหรูหราและความสามารถเชิงงานหนัก มันไม่ได้หรูจนใช้ทำงานจริงไม่ได้ แอร์ละก็ไม่ได้เป็นรถงานหนักจนขาดความสบายในการใช้งานประจำวัน ผู้ใช้หลายคนบอกว่านี่คือรถที่สามารถขับไปทำงานในเมืองได้อย่างมีสไตล์ ขับแบบครอบครัวก็สบายและยังพร้อมลุยงานหนักหรือเดินทางไกลได้ทุกเมื่อ